ไม่มีเด็กนะวันนี้ ไม่มีเด็กมีแต่ผู้ใหญ่ งานของผู้ใหญ่งานธรรมะ สำหรับผู้ใหญ่ <coughs> ผู้ใหญ่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม หาก็หายาก หาธรรมะ นั่งทุกวันทุกวันก็ไม่ได้ไม่ถึง แต่ไปเห็นนิดๆหน่อยๆ มันละเอียดนะอานาปานุสติ ของละเอียดต้องใช้สติต้องใช้ ความอดทนต้องใช้ความระมัดระวัง ต้องตั้งสติไว้ดีๆ ละเอียด มันไม่เห็นมันเวลามันรวม มันไม่เห็นมันง่ายๆ เวลามันรวม อยากทดสอบอยากกำหนดดู ว่ามันรวมตอนไหน กำหนดดูเวลานอนหลับ อ่า ส่วนมากไม่ได้ดูนะ นอนไปนอนไปมันจะหลับมันเป็นยังไง ส่วนมาก ในหลักการดูจิตใจการดูอานาปานุสติ เพราะฉะนั้น <coughs> พ่อแม่เป็นจึงบอกเอาไว้ว่า ประกับเอาเอาพุทโธแนบไปด้วย พุทเข้าโทออกพุทเข้าโทออกเพราะว่าพุทโธมันมันหยาบกว่าอานาปานะ พุทโธมันเป็นสัญญาที่ว่าจำได้ชัดเจนกว่าลม ลมมันได้แต่ที่แรก นิดๆหน่อยๆแล้วก็ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วเงียบ ไม่เห็นตอนมันรวมเห็นแต่มันเงียบไปไม่เห็นลมมันเข้ามันออก นี่ สังเกตดู นะ ถึงเราเอาใจใส่ถึงเราจะดู แต่ลมเขาก็เดิน อ่า เพราะว่า <coughs> ธาตุลมตัวนี้มันพัดไปพัดมาในธาตุในสังขาร มันเดินไปตามเส้น มันมีเส้นเลือดมันมีเส้นลม พัดไปพัดมาในธาตุในกายของเรา เวลาเราหลับไปแล้วไม่มีความรู้ แต่ว่าธาตุลมเขาก็เดินของเขาก็ไปอยู่นั่น ธาตุลม ละเอียดจุดนี้ เพราะนั้นเวลาเราตั้งสติดูพุทโธเวลานอน ไม่รู้มันไปหลับเวลาไหนมันจำไม่ได้ มันไม่ชัดเจนแล้ว จำยากดูยาก เห็นอาการของการจะหลับ <coughs> เพราะนั้นการทำสมาธิ ต้องใช้ความภาคความเพียรความพยายาม มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาไม่เบื่อหน่าย ไม่เบื่อหน่ายในการ ทำสมาธิไม่เบื่อหน่ายในการทำความเพียร มีความขยันอยู่สม่ำเสมอ ขยันสม่ำขยันทำอยู่สม่ำเสมอ ไม่ คำนึงถึงว่ายากหรือง่าย ไม่คำนึงถึงว่าจะเป็นหรือไม่เป็น นี่ ถ้าหากไปคำนึงถึงว่าไม่เป็นไม่เป็นไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไร มันก็ไม่อยากจะทำ อย่างงานของโลกเราทำไร่ทำนาทำการทำงาน ยิบปักถักร้อยทำไปก็เห็นไปทำไปเห็นไปทำไปเห็นไป มันก็มีความขยันมันก็เห็น แต่ว่างานของใจนี่โอ้ ไม่ใช่ของง่ายๆถ้าพูดว่ายากก็ยากถ้าพูดว่าง่ายก็ง่ายนะ ของทำ เบาๆแต่ว่าของ จับได้ยาก เพราะฉะนั้นต้องใช้ความพยายามเป็นก็ทำไม่เป็นก็ทำอยู่อย่างนี้ เวลามันจะ รวมตัวเข้ามามันก็ต้องมี เพราะว่าพระพุทธเจ้าพ่อแม่พาทำพาประพฤติพาปฏิบัติมาอยู่แล้ว เราไม่ไปท้อแท้ไม่ต้องท้อแท้ ความท้อแท้มันเป็นพวกกิเลสมาร ความท้อแท้อ่อนแอความหวั่นไหวทำให้จิตใจของเรา ไม่มีความขยันหมั่นเพียร เพียรต้องพยายามเรามาสวดเรามาว่า เรามารวมกันอย่างนี้ก็แปลการแปลว่าการปลูก ฝังความเชื่อมั่น นะการปลูกฝังความเชื่อมั่น ให้ถึงใจของเราให้เข้าใจของเราให้เข้าถึงใจของเรา ถ้าปลูกฝังไม่มีความเชื่อมั่นให้ถึงจิตถึงใจเข้าไป ไม่มีความหมาย ไม่มีความมุ่งหมายไม่มีความเอาจริงเอาจัง ไม่มีความเชื่อมั่นจริงๆจังๆนี่จะไปตามๆกันเห็นเขาไปก็ไป ถ้าไม่ไปก็กลัวเขาคนอื่นจะว่า นั่นนะใจมันมันตั้งไปปรุงไปอย่างนั้นนะ มันคิดไปมันดำริไป พวกพยามารมันแทรกเข้ามาพยามารมันแทรกเข้ามา เราก็ต้องมีปัญญารู้เท่าทัน ต้องมีปัญญารู้เท่าทันต้องไปต้องทำให้เกิดขึ้นด้วยความขยันหมั่นเพียรสติปัญญา ให้เห็นด้วยสติปัญญาของเรา ให้คำนึงถึงใครจะว่าหรือไม่ว่า ไม่ใช่ประพฤติปฏิบัติเพื่อให้คนยกยอปอปั้น ไม่ใช่การประพฤติปฏิบัติเพื่อศีลธรรมเพื่อให้คนเขานับถือนะ ประพฤติปฏิบัติศีลธรรมเพื่อถอดถอนกิเลส เพื่อถอดถอนกิเลสออกจากใจของเรา <coughs> เห็นรักโลภโกรธหลงโมโหโทโส นะความรักรักในตนในตัวรักของออกจากตนจากตัวมันก็มีออกนอกนะ ออกนอกกายมันก็มีความรักอยู่ในตัวของเราก็มีความรักรักตัว รักตัวยึดถือตนตัว ตัวกูตัวกูตัวกูนะ โลภก็ย่นเข้ามาในตัวของเรานะมันโลภเพื่อตนเองหรือโลภเพื่ออะไร โลภโกรธหลงรักโลภโกรธหลง ตัวใหญ่ๆตัวนี้แหละหลงเพราะอะไรโกรธเพราะอะไร ไม่พอใจสิ่งใดจึงโกรธ มันเกิดขึ้นอยู่มีอยู่ทุกคนแต่ว่าเกิดขึ้นแล้วเรารู้เท่าทัน มันสักแต่ว่าอาการ สักแต่ว่าอาการที่มันเกิดขึ้นชั่วระยะมันก็เปลี่ยนแปลงไป ความโลภก็ดีโกรธก็ดีหลงก็ดี มันก็แค่นั้น แค่นั้นโดยเฉพาะโลภในสิ่งที่ไม่เป็นสาระไม่เป็นประโยชน์ <coughs> โลภในทางเป็นไปเพื่อความผูกมัดของตนเอง มันมีโลภอยู่สองอย่าง โลภในทางโลกโลภในทางโลกโลภในทางธรรม โลภเพื่ออยากได้ศีลได้ธรรมโลภเพื่ออยากพ้นทุกข์พ้นยาก พอปฏิบัติไปปฏิบัติไป <coughs> ถอดถอนไปถอดถอนไป ลึกเข้าไปลึกเข้าไปมันจะแก้ไขจิตใจของตนเองนะ ไปยึดตรงไหนไปติดตรงไหนไปแก้ตรงไหนไปถอนตรงไหนมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง นั่นแหละเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง <coughs> ผูกขาดแล้วอัตตหิอัตโนนาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเอง คนไหนไม่ประพฤติปฏิบัติก็ จะพูดเท่าไหร่มันก็ไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นเวลาเรามาประพฤติปฏิบัติ จุดนี้แหละเป็นของสำคัญอยู่ ในประการแน่นหนัก อย่าท้อแท้ มีพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จริงไม่มีก็เราก็ปลูก ปลูกศรัทธา ถ้าพูดได้ปลูกศรัทธาตนเองให้เกิดให้มีขึ้นนะ อย่าให้ท้อแท้อย่าให้ขี้เกียจ มีก็ท่านก็ไม่ปันให้เราหรอกนะ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านทำแล้วก็เรื่องท่านของท่านเอง มีก็ทำไม่มีก็ทำยิ่งไม่มีเรายิ่งขยันเข้าไป เห็นไหมงานทางโลกเอาไม่มีพ่อแม่หรือใครทำให้เราก็ต้องขยันทำเองนะ ในงานทางศีลทางธรรมก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็แน่นหนักภาคปฏิบัตินะ นี่นั่นแหละนั่นแหละจึงได้เข้าทำนองที่ว่าอัตตหิอัตโนนาโถนะ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน ใครเราเป็นที่พึ่งได้คนอื่นเป็นพึ่งกันไม่ได้ ทานข้าวทานน้ำคนอื่นก็ทานแทนกันไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยคนอื่นเจ็บไข้ได้ป่วยแทนกันไม่ได้ ลมหายตายจาก <coughs> โลกนี้ไปก็คนอื่นตายจากแทนแทนตายตายแทนกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวเรา ในฐานะเรามีชีวิตอยู่รีบเร่งขวนขวายทำคุณงามความดีเจริญในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยอำนาจบุญกุศลเราเสียสละมาทำทุกวันทุกวัน รวมกันเป็นปัจจัยปกป้องปกปักรักษาบุญกุศลวาสนาบารมีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้จงดลบันดาลปกป้องคุ้มครองออกตนญาติโยม ให้มีความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย โดยเฉพาะในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ
อืม